กดสวิตช์ LED Start Magnetic ก็จะทำงาน มอเตอร์ก็จะทำงาน หลอดไฟ LED ก็จะแสดงสถานะการทำงาน ว่าขณะนี้มอเตอร์ทำงานอยู่นะครับ หากมีกระแสเกิน Overload ตัดการทำงาน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์ LED ควบคุมมอเตอร์ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ Magnetic Contactor Overload Relay และสวิตช์ LED นะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ ทีนี้เรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ย่อย MCB ออกจากเบรกเกอร์ย่อย MCB นะครับ ก็จะมาเข้า Overload Relay หน้า Contact NC จะมาเข้าหมายเลข 95 ออกจาก Overload Relay นะครับ หมายเลข 96 ก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Stop หน้า Contact NC ออกจากสวิตช์ LED Stop นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Start หน้า Contact NO ออกจากสวิตช์ LED Start นะครับ ก็จะมาเข้า Magnetic Contactor จะมาเข้า A1 ออกจาก Magnetic Contactor นะครับ A2 จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral ก็จะไปเข้าเบรกเกอร์ main นะครับ ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากดสวิตช์ LED Start เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ หน้า Contact NO หมายเลข 13 และหมายเลข 14 มาต่อคร่อมสวิตช์ LED Start นะครับ หมายเลข 13 ก็จะมาเข้าบนสวิตช์ LED Start หมายเลข 14 ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ LED Start นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับ แสดงสถานะการทำงานของ Magnetic นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ LED Start Magnetic ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ LED Start นะครับ Magnetic ก็ยังค้างสถานะการทำงานอยู่นะครับ ตัวหลอดไฟหลอดนี้นะครับ ก็จะทำงานพร้อมกับ Magnetic หยุดการทำงานโดยการกดสวิตช์ LED Stop นะครับ Magnetic ก็จะหยุดการทำงาน หลอดไฟหลอดนี้นะครับ ก็จะดับลงนะครับ กดสวิตช์ LED Start Magnetic ทำงาน หลอดไฟก็จะสว่าง กดสวิตช์ LED Stop นะครับ Magnetic ก็จะหยุดการทำงาน หลอดไฟก็จะดับลงนะครับ สวิตช์ LED ตัวนี้นะครับ จะมี contact การต่อใช้งานอยู่ 2 หน้า contact นะครับ 1 NO และ 1 NC ส่วนตรงกลางจุดนี้นะครับ จะเป็นต่อหลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ X1 และ X2 สวิตช์ LED ตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายประหยัดเนื้อที่ในการติดตั้ง ไม่ต้องเจาะรูหลายรู มีปุ่มกด Start ปุ่มกด Stop และหลอดไฟแสดงสถานะการทำงานอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ปุ่มกด Start ปุ่มกด Stop หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ ซึ่งจะต่างจากสวิตช์ทั่วไปนะครับ ที่แยกจากกันนะครับทำให้ต้องเจาะรูหลายรูใช้พื้นที่ในการติดตั้งเยอะนะครับ Start Stop หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับมาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายมาจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ย่อย MCB สายลายนะครับมาจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ย่อย MCB ออกจากเบรกเกอร์ย่อย MCB นะครับก็จะมาเข้า Overload Relay หมายเลข 95 จุดนี้นะครับออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้า Overload Relay นะครับหมายเลข 95 ออกจาก Overload Relay นะครับหมายเลข 96 ก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Stop หน้า Contact NC หมายเลข 96 นะครับของ Overload ก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Stop หน้า Contact NC ออกจากสวิตช์ LED Stop นะครับก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Start หน้า Contact NO จุดนี้นะครับเข้าสวิตช์ LED Stop ออกจากสวิตช์ LED Stop นะครับก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Start นี่นะครับก็จะมาเข้าสวิตช์ LED Start ออกจากสวิตช์ LED Start นะครับก็จะมาเข้า Magnetic Contactor A1 จุดนี้นะครับออกจากสวิตช์ LED Start ก็จะไปเข้า A1 นะครับคอยของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น A1 คอยของ Magnetic ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานนะครับเราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับหน้า Contact NO หมายเลข 13 และหมายเลข 14 จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า Contact NO หมายเลข 13 และหมายเลข 14 ก็จะมาต่อคร่อมสวิตช์ LED Start นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ LED Start หมายเลข 13 ก็จะมาเข้าบนสวิตช์ LED Start ส่วนหมายเลข 14 ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ LED Start นะครับ หมายเลข 13 นะครับ จุดนี้ จะเป็นหน้า contact ของ magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าบนสวิตช์ LED Start ก็จะเป็นหน้า contact NO นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า contact NO ส่วนหมายเลข 14 นะครับ หน้า contact ของ Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ LED Start ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับ แสดงสถานะการทำงานของ Magnetic นะครับ เราก็จะเอาไฟจาก A1 มาเข้า X1 ของหลอดไฟนะครับ LED จุดนี้นะครับจะเป็น A1 คอยของ Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้า X1 ของสวิตช์ LED นะครับ X1 จุดนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟแสดง สถานะการทำงานนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สาย neutral ออกจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้า A2 คอยของ Magnetic จ้ำจากคอยของ Magnetic นะครับ A2 ก็จะมาเข้า X2 ของหลอดไฟ LED นะครับ ออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ ก็จะมาเข้า A2 คอยของ Magnetic จ้ำจาก A2 นะครับ คอยของ Magnetic นะครับ ก็จะไปเข้า X2 นะครับ ของสวิตช์ LED จุดนี้นะครับก็จะมาเข้า X2 ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker กดสวิตช์ LED Start Magnetic ก็จะทำงานนะครับ หลอดไฟ LED ก็จะแสดงสถานะการทำงานของ Magnetic นะครับ กดสวิตช์ LED Stop Magnetic ก็จะหยุดทำงาน หลอดไฟ LED ก็จะดับลงนะครับ Start Stop Start หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงานนะครับ เห็นไหมครับ Overload ตัดการทำงาน เราก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงานเกิดจากอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ เรากดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload กดสวิตช์ LED Start Magnetic ก็จะทำงาน มอเตอร์ก็จะทำงาน หลอดไฟ LED ก็จะแสดงสถานะการทำงาน ว่าขณะนี้มอเตอร์ทำงานอยู่นะครับ หากมีกระแสเกิน Overload ตัดการทำงาน หาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload กดสวิตช์ LED Start Magnetic ก็จะทำงาน หยุดการทำงานโดยการกดสวิตช์ LED Stop Start Stop Start Stop สินค้าจากแบรนด์โมนเดอร์ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็น Eaton และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้